เราเขียนหนังสือแบบวรรณกรรมบวก how to อ่านสนุกเหมือนอ่านนิยาย เข้าใจง่ายมาก แต่ว่าสอนเทคนิคและวิธีหาเงินที่ใช้หาเงินได้จริง ๆ ด้วย เอ ไอ ครับ ยังมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งที่อยู่ในคอร์สรายได้
ใช่
ห้าหมื่น กว่าจากการขายภาพต่อเดือน
อืม
เรื่องของการทำสคริปต์การสรุปสคริปต์การหาข้อมูลของลูกค้า เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วอะค่ะแต่ว่าไม่ต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายแค่ค่ารายเดือนเท่านั้นเอง
ค่าเน็ตเมื่อไหร่ที่เรารู้เท่าทัน เอ ไอ อ่ะเราก็ใช้มันเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพของเรา แล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยค่ะ
ทำงานแทนเราได้ด้วยและหาเงินแทนเราได้ด้วยนะครับผม
ทุกคนอ่านเล่มนี้แล้วรวยเลยไหมคะ
หากพูดถึงเทคโนโลยี เอ ไอ เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักเป็นอย่างดี เพราะตอนนี้กระแสมาแรงสุดๆ ทั้งคนในโลกออนไลน์และในวงการบันเทิง ต่างให้ความสนใจกันมาก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งรูปในแอปที่มีการใช้ เอ ไอ มาช่วยในการแต่งรูปให้ง่ายและรวดเร็วขึ้น เรียกได้ว่านำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้ทุกคนตื่นตัวกับการใช้ให้ถูกวิธีแต่การเข้าถึง เอ ไอ อย่างไรให้เกิดประโยชน์และเพิ่มศักยภาพในการทำงานและธุรกิจแบบมืออาชีพ ล่าสุดสำนักพิมพ์ I AM THE BEST เปิดตัวหนังสือ เอ ไอ Gen Money พร้อมการเสวนาวิธีใช้ เอ ไอ สร้างรายได้ ในหัวข้อ เอ ไอ Gen Money กับวิถี Digital Nomad ณ บี ทู เอส Think Space Central พระรามเก้าโดยได้รับเกียรติจากดาราสาวสวย มายด์ ลภัสลัล จิรเวชสุนทรกุล นางร้ายหน้าหวานจากละครดังเรื่องสงครามสมรส มาร่วมแชร์เรื่อง เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน รวมถึงไดไดอาน่าจงจินตนาการที่มาเป็นพิธีกรในงานนี้อีกด้วยสำหรับหนังสือใช้ เอ ไอ ทำเงิน ทำงานแทน เพิ่มรายได้ หนึ่งร้อย เท่า ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงของสองกูรูตัวจริง คือนักธุรกิจหนุ่มที่เชี่ยวชาญการวางแผนธุรกิจ และเป็นโค้ชสอนออนไลน์ทางด้านการตลาด คุณเซนเซ มาเซนอาลิซา และบอสเป๊กพิริยกิจ บุญญจิรกิจ ที่สะสมประสบการณ์ในวงการธุรกิจตลาดออนไลน์มายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี มาร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวผ่านตัวหนังสือที่อ่านสนุกและเข้าใจได้ง่ายๆ
เราเขียนหนังสือแบบวรรณกรรมบวก how to หมายความว่าคุณอ่านสนุกเหมือนอ่านนิยาย หรือแม้กระทั่งนิทาน มันอ่านง่ายมาก เข้าใจง่ายมาก แต่ว่าสอนเทคนิคและวิธีหาเงินที่ใช้หาเงินได้จริง ๆ ด้วย เอ ไอ ครับ
ใช้ เอ ไอ วิธีไหนในการแบบหาเงิน
รายได้
เออสร้างรายได้
อ๋อสร้างรายได้ก็เป็นในเรื่องของการ gen ภาพ gen วิดีโอแล้วก็มีช่องทางในการหาเงินที่เป็น digital product นะครับ
มันยังมีคนแบบอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เข้าใจได้จริงเหรอสำหรับเงินกับ เอ ไอ
จริง ๆทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าประเทศเราเนี่ยต้องยอมรับว่าเราตามหลังประเทศอื่นอยู่ ถูกต้องไหมฮะ อเมริกาเนี่ยเขาทำมาเป็น สามสี่ ปีละนะในเรื่องของ Photo Stock แม้กระทั่งคนที่เป็นตากล้องเองที่จับกล้องกันอยู่นะครับ ตอนนี้คุณก็ทราบอยู่แล้วว่าถ้าคุณถ่ายภาพเนี่ยคุณก็นำไปขายได้บนเว็บไซต์ Photo Stock ถูกต้องไหมฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณไม่ต้องการทักษะการถ่ายภาพให้เป็นแล้ว คุณแค่ใช้ เอ ไอ เป็น gen ภาพมาคุณก็ขายได้แล้วนะอย่างมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งที่อยู่ในคอร์สเนาะรายได้
ใช่
ห้าหมื่น กว่าจากการขายภาพต่อเดือน
อืม
เอ ไอ เข้ามามีบทบาทใในชีวิตประจำวันยังไงบ้างพี่ใหญ่
น้องไมค์ก่อนเลย
อ่ะคุณไมค์ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะก็เรื่องของการแต่งภาพแล้วก็ตัดต่อวิดีโออันเนี้ยเป็นอะไรที่ช่วยมากเพราะว่าไมค์ก็ใช้ทั้งโปรแกรมทั้งแอปพลิเคชันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บนมือถือด้วยค่ะซึ่งมันก็ง่ายรวดเร็วแล้วก็สะดวกค่ะใช่ค่ะมันทำให้เราแบบเวลาก่อนที่เราจะโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยเราจะได้งานที่แบบมีคุณภาพมากขึ้นได้ภาพที่สวยงามมากขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เวลาไปที่ไหนปุ๊บถ้ามีคนเยอะๆปุ๊บใช้แบบลบได้
อ่า
แบบทำภาพให้สวยขึ้นได้ก่อนโพสต์
ครับ
ค่ะจริงๆในชีวิตจริงทุกวันนี้ค่ะจะมีผู้ช่วยมนุษย์อะค่ะแล้วก็จะมีผู้ช่วย เอ ไอ ค่ะ
อ่า
เวลาดึกๆก็จะไล่ผู้ช่วยมนุษย์ว่าเธอไปนอนซะเถอะฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้วมันเป็นเวลาที่ฉันจะต้องคุยกับผู้ช่วย เอ ไอ ก็ในเรื่องของการทำสคริปต์การสรุปสคริปต์การหาข้อมูลของลูกค้าค่ะก็ ก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้ เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วอะค่ะแต่ว่าไม่ต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายแค่ค่ารายเดือนเท่านั้นเอง
อย่างพี่ไดแบบคิดว่ามันแบบมันจะเข้าถึงง่ายหรือว่ามันจะอำนวยเรายังไงใน
ค่าเน็ต
จริงๆต้องปรับทัศนคติทุกคนก่อนนะคะ
อนาคต
เพราะว่าทุกคนเนี่ยพอได้ยินคำว่า เอ ไอ เนี่ยจะกลัวอะไรที่เราไม่รู้อะเราจะกลัวเสมอ แต่ถ้าเมื่อเรารู้แล้วเราเข้าใจเขาเราใช้เขาได้อะค่ะ เหมือนเราม้าพยศอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ control เขาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรา train ม้าได้แล้วเราขี่ม้าได้เราก็จะไปถึงจุดไหนก็ได้แล้วค่ะ ถามว่าใช้ในอะไรบ้างในชีวิต ตอบไม่ถูกเลยเพราะว่าใช้ทุกจุดเลย
ใช้ทุกอย่างเลย
แม้กระทั่งแบบอย่างช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาค่ะ ก็เวลาเราจะแบบทำชุดตรุษจีนทุกปีใช่ไหมคะ ก็จะสื่อสารกับช่างไม่ถูกบอกว่าตรงนี้อยากได้จึกๆแล้วตรงนี้มันฟู่ๆอย่างเงี้ย ปัญหาเหล่านั้นหมดไปเพราะว่าเราก็ gen ภาพออกมาเลย เพราะว่าพอเราสั่งละเอียดปุ๊บ เอ ไอ ก็ gen ภาพออกมาได้ ก็ทำให้เราสามารถสื่อสารได้ทั้งกับคนที่ขายผ้าเราด้วย แล้วก็ทั้งกับคนที่ตัดชุดให้เราด้วย อย่างที่คุณเซนเซบอกนะคะว่า หนังสือเกี่ยวกับ เอ ไอ อ่ะ ทั่วโลกมีเยอะมาก แต่คุณจะ หยิบเล่มไหนมาแล้วสามารถให้มันเป็นคู่มือในการใช้เครื่องมือต่างๆได้ดี มันอยู่ที่ตัวคุณ
ไมค์ล่ะครับมีโอกาสได้อ่านหนังสือเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
อย่างหนังสือเล่มนี้ค่ะพอได้อ่านไปก็ไม่ยังอ่านไม่จบนะคะแต่ก็ทำให้เรารู้ทัน เอ ไอ เราเลือกที่จะใช้ทักษะของ เอ ไอ เนี่ยให้มันเป็นประโยชน์กับสายสายงานของเราคือมันก็ต้องยอมรับว่ามีทั้งประโยชน์และทั้งโทษแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้เท่าทัน เอ ไอ อ่ะเราก็ใช้มันเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพของเราแล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยค่ะ
ครับถ้าคุณไม่ชอบหนังสือที่เป็นหนังสือเรียนนะครับคุณอ่านแล้วมันน่าเบื่อนะครับผมบอกเลยเล่มนี้มันคือหนังสือเรียนบวกการ์ตูนดีๆเนี่ยแหละครับเออหนังสือเรียนอาจจะทำให้น่าเบื่อแต่มีประโยชน์แต่การ์ตูนเนี่ยมันสนุกใช่ไหมอ่าแต่มันบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ประโยชน์นะครับแต่หนังสือ
เหมือนนิยาย
เอ ไอ Gemini นะฮะมันจะได้ทั้งความสนุกความมันความเข้าใจง่ายและเป็นประโยชน์และพัฒนาชีวิตการเงินคุณให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับผม
ครับผมก็หนังสือเล่มนี้พวกผมตั้งใจเขียนกัน มากๆเลยเพราะว่าโดยที่ว่าเราเปิดคอร์ส เอ ไอ มาเนาะ
อืม
อ่าแล้วก็มีนักเรียนเนี่ยเรียนมาสี่ห้าพันคนละในตอนนี้เฉพาะคอร์ส
อืม
เอ ไอ
ครับ
แล้วก็ผลตอบรับดีมากพวกเลยพวกผมก็เลยตั้งใจที่จะเขียนออกมาเป็นหนังสือแล้วด้วยที่ว่าเล่มเนี้ยเราจะให้มันเป็นพิเศษหน่อย
อืม
อ่าต้องเป็นความรู้แล้วก็ต้องสนุกด้วย
พิเศษยังไงคะ
อ่าความรู้พิเศษและต้องหาเงินทำงาน
ช่วยช่วยช่วย
ทำงานแทนเราได้ด้วยและหาเงินแทนเราได้ด้วยนะครับผม
ทุกคนอ่านเล่มนี้แล้วรวยเลยไหมคะ
อยู่ที่
ต้องอยู่ที่พวกคุณอ่านแล้วลงมือทำหรือเปล่านะครับผมอ่
เออ
สุดยอดสุดยอด
าเออ
อาจจะอาจจะ
อ่ะอะไรก็ทำอ่านแล้วทำก็รวยหมดแล้วครับ
อ่าใช่
วางขายที่ไหนบ้างคะจะได้เลยค่ะ
อ่าอ่าเชิญ
ขายของค่ะรอบสุดท้าย
วางขายทั่วประเทศนะครับ
อ่า
Facebook บี ทู เอส แล้วก็ ไนน์ อิน ทั่วประเทศเลย แล้วก็ช่องทางออนไลน์ถ้าใครไม่สะดวกมาซื้อที่หน้าร้านเนาะช่องทางออนไลน์
ครับผม
Shopee Lazada TikTok อ่า
I am the best
ครับผม
search ไปเลยหรือถ้าหาไม่เจอจริงๆ
ครับ
หาไม่เจอจริงๆนะฮะ ทักถามเพจเซนเซ เปิดตำราหาเงินได้ของจริงต้องมี
อ่า
follow เกือบ ห้าแสน คนนะครับ
ครับผม <laughs> อ่าอันนี้อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญอ่าใช่แล้ว
อันนี้สำคัญ เออ